บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากโครงการ Chang Mobile Football Unit เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้เปิดตัวโครงการ Chang Mobile Football Unit คลินิก ฟุตบอลเคลื่อนที่แห่งแรกของไทย พร้อมมอบโอกาสทางฟุตบอลแก่เด็กๆทั่วประเทศ
ฟุตบอลเนี่ยกลายเป็นอาชีพจริง ๆ ได้แล้ว มีการสร้างรายได้ที่มันมากนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพจริง ๆ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ฉะนั้นวันนี้เด็กๆเนี่ย เยอะมาก ผมพูดได้ว่าเป็นหลาย ๆ แสนคนเนี่ยอยากจะเป็นนักฟุตบอล ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยกระตุ้นอย่างน้อยที่สุดพัฒนาในเรื่องของ basic ทักษะในการเล่นฟุตบอล ซึ่งวันหนึ่งที่เขาเติบโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็คง ได้ใช้ความรู้อย่างเงี้ยต่อยอดในการที่เขาจะพัฒนาเป็นนักกีฬาอาชีพต่อๆไป ผมคิดว่าเป็นโครงการที่น่าจะสร้าง นักกีฬาฟุตบอลอาชีพได้เยอะนะครับ
โดยโครงการ Chang Mobile Football Unit จัดขึ้นเพื่อเป็นโอกาสให้เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัด ได้มีโอกาสฝึกฝนทักษะฟุตบอลขั้นพื้นฐาน โดยโค้ชมืออาชีพจากทางช้างเอเวอร์ตันฟุตบอลคลินิก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยพัฒนาทักษะฟุตบอลของเยาวชนให้ดียิ่งขึ้น
อีก 10 ปีเราจะมีนักฟุตบอลที่ให้เล่นเลือกเป็นทีมชาติได้ในอนาคตเนี่ยเราก็มีมากกว่าที่เป็นอยู่นี้เช่น ปัจจุบันนี้เรามีทีมชาติชุดใหญ่ที่คัดเลือกมาอยู่ประมาณไม่เกิน 50 คนประมาณเนี่ยมาเป็นทีมชาติต่อไปอนาคตเนี่ยอีก 10 ปีขึ้นมาไปเนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกถึง 500 คนที่จะเป็นทีมชาติ เราจะกำหนดได้โดยจะเอาแบบมีทักษะเราก็เลือกได้ จะเอามีแบบชนิดที่ว่าร่างกายที่ ดีร่างกายใหญ่โตมีบุร่างที่ดีเราก็เลือกได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ในอนาคตเนี่ย โครงการอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างทรัพยากร นักกีฬาฟุตบอล
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการ Chang Mobile Football Unit เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน